สวัสดีครับมาพบกับเราครับในช่องพายแสบฟ้าขวัญเมือง
ค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหวันนี้เรามีอะไรคะเยอะแยะมากมายเลยหน้ารถของเรานี่วันนี้จะไปไหนครับหนูแดง
อ่าสวัสดีครับ โอ้ วันนี้ต้องถามดูแดงครับต้องถามดูแดง
หนูแดง
นู่น
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ้าว
อะไรอีกหามีด
อะไรอีกนะคะนี่
นี่เอาตัวนี้นี่
อุปกรณ์ของเรามีเครื่องอ่าสังฆทานนะคะ แล้วก็โอ้แต่งตัวเต็มยศเลยค่ะเอาหามีดด้วยนี่คุณจะไปทำบุญหรือว่าคุณจะไปไหนคะ
ทำบุญครับ เย้อันนี้ดิ
เอาอีกแล้ววิชานี้
โดนแม่เดียวตั้งแต่ก่อนจะออกไปทำบุญ
เอา นี่หนูแดงก็กำลังเตรียมนะคะมัดมีดเนาะทั้งคุณพ่อทั้งลูกแล้วก็หนุ่มหล่อของเราค่ะพี่ขวัญนะคะขาดไม่ได้วันนี้เป็นพระเอกนะคะเดี๋ยวเราจะพาอ่าพี่ขวัญนะคะไปทำบุญที่วัดถวายสังฆทานนะคะ
อืมทำไมมันร่วมแท
เนื่องใน้ เนื่องในอะไรครับเนื่องในอะไรคุณพ่อเนื่องในอะไรโอ้ฟานต้นบอนเด้อต้นบอนเด้อ
อ๋อ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> มาตรงนี้นี่
วันนี้นะครับก็คือทางคุณทาดาชิซากาโมโตะนะครับคุณโมโตซายูรินารีซาพามู
โมโต้ ซากาโมโต
ซากาเนี่ยมันมันพอสำเภาเนาะไหมนี่ไหมมันมีขาด้วยเนาะ
โอ้ยมันก็เขียนเหมือนกันแล้วนามสกุลเหมือนกันเลยนะไหม
อืม โทโมมิซากาโมโตะนะครับวันนี้ก็คือว่าจะมาทำบุญนะครับก็อยากให้อ่าพี่ขวัญอ่าเป็นตัวแทนนะครับเพื่อจะถวายสังฆทานในวันนี้นะคร
อืม อืมถวายสังฆทาน เพื่อัที่จะให้น้อง
บ เพื่อจะไอ้ น้องโทโมมิโอ
อืมซากาโมโตะ
ซากาโมโตะนะครับคือเขาอยู่ในช่วงอ่า
ในช่วง วัยเบญจเพส
ก็เลยว่าจะพาพี่ขวัญนะครับไปทำบุญหรือว่าไปเขาเรียกว่าการการทำอะไรนะการแก้เคราะห์นะครับอืม
อืมนะเดี๋ยวเราเดินทางกันไปเลยค่ะไปที่วัดกันเลย
ไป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 
เอาหนูแดงทำยังไงครับโอ้ใครจะเป็นคนพาพี่ขวัญไปเดินไปบอกไม่ได้ให้ควานขี่ใช่ไหมโอ้โหวันนี้เอาพระควานเราขึ้นขาพี่ขวัญยังไม่ได้นะคะโอ้โหขอก่อนขอก่อนขอเข้ามาก่อนเฮ้ยเอาลุ้น
อ่า เออเตในช่วยกินมา
ลุ้นเอาเอาเอาโอ้เอาพ่อไม่ช่วยเอาดันตัวเองขึ้นนะครับ
อืม
อ๋อก็ไปเอาบุญด้วยกันนะคะเอาเร็วๆโอ้ยมีดตกเด้อขึ้นไปอีกวะ
ยกจุดลอยตัวตัวไงตัว
เนาะดูวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะดองเดิน เอ้ยเอาขยับยังเอาอีกนิด อ้าวได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เอา
ไปวะ
ไป เออ ไปแล้วไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรา
เอาเครื่องสังฆทานไปล้างหมด
เดี๋ยวเราจะ อ่า ไปรอพี่เบนอยู่ที่วัดกันเลยค่ะตอนนี้พี่เบนไปแล้วนะคะ ตอนนี้มาแล้วค่ะสองหนุ่มของเรา หนุ่มขวัญเมืองกับหนุ่ม หนูแดงนะคะ โอ้โหเดินมาอย่างสง่างามมากเลยนะคะ วิวก็สวยนะคะอยู่กับธรรมชาติดูค่ะ อืมเดี๋ยวรอดูตอนพี่ขวัญถวายสังฆทานนะคะ รถเด้อรถเด้อจอดก่อน
อ้าว
อ่าอ้าว เห็นไหมรถมานะคะ ควานของเราโอ้โหสั่งช้างหยุดได้เลยนะคะ อ่ามาต่อทีนี้ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้พี่ขวัญแกล้งหรือเปล่า
ไม่อะ
โอ้ยังไม่แกล้งนะคะ
ทางไหนต่อ
อ่าจะพาไปตรงไหน ไปทางนู้นตรงนี้เขาก่อสร้างเดี๋ยวโดนเหล็กโดนอะไร
ไปนี่ไปไปด้านขวาก็ได้
อืมเดี๋ยวเราไปรอถวายสังฆทานอยู่ด้านนู้นเลยนะคะมาแล้วค่ะตอนนี้นี่ค่ะ คุณพ่อก็ขึ้นรถมากับคุณแม่มารอเลยนะคะ
มัดครั้งก่อนนั่นเรา
โอ้โห มาเองได้เลยนะคะแบบว่าพ่อไม่ต้องช่วยนะคะงานนี้บอกว่าพ่อขี่รถมารอได้เลยอ่ะ เจ้าไปนิมนต์หลวงตามนต์พระ อ่ะไปเข้าไปทางนู้นเลยลูกนู้นนู้น เข้าไปข้างในเลย
ให้ช้างเอาไปเอาช้างเข้าไปด้วยนะ
ครับนี่เข้าไปตรงนี้แหละ
ช้างช้างไปด้วยเข้านะ
ครับ
เอาช้างเข้าไปด้วยไหม
ครับไปเลย
อืม
ขี่ไปวะ
เข้าไปใช่ไหม
เออเข้าตรงนี้แหละเออ อ่ะถอยวะ อ้าวอ้าว
เอา
โอ้โอ้โอ้ตาตาตา
เอา
อ้าว อ่ะจ้าอ่ะ ไอโต๊ะกี่ตัง
เอา
ถอยถอยพี่ขวัญถอย
ไปเลย
ไม่นะ
เอาไหนอ่ะซอง เล็กซอง ซองกูนั่นกับโอเคโอเค
ส่งก่อนได้บ่
อืมเอาไอ้แต่ละชุดละ อ่ะเดี๋ยวพี่ขวัญจะถวายนะคะ
อ้าว
อืมแบบก็ <laughs> ครับพี่ขวัญครับน้อย
ครับครับโยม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 ครับโลครับ เอา
อืม
ฮะฮะนะ อ่ะข้างหน้าไอ้อ่ะทำตู้ครับ
ทั้งตู้อ่ะ
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อือ อ่ะเอาตัว เออ ว่ายัง ไอ้ปัจจัยยังอ่า ไหนไหนไหนมาเห็นไหม
<laughs>
อ่า
อ่าวันนี้ก็จากครอบครัวคุณพี่ซายุรินะคะ
ลงไปลงไป
จากญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อเดินตามพ่อ
ฮะก็จะพ่อกันช้างพ่อเนาะ
<laughs> ควานข้างบนอะไรบังคับไม่อยู่เดินตามพ่อ
เฮ้ย นะ
อ่ะ
สวัสดีสังฆทานด้วยลูกเอ้ย สังฆทานครับ อันนี้ควานควานนุ่มเสกครับ ครับควานนุ่มเสกครับควาน เขาเรียกว่าลูกลูกนุ่มเสก
นั่นนั่นนั่น
มาแล้วมั้ย มาลูกไหมอ่ะถือไว้ที่ลูกถือไว้ที่ ลูกถือไว้ยังลูกถือไว้ยังลูกเออพี่ ถือไว้ที่ลูกถือไว้ที่ เออ
อ๋อพี่ขวัญเราชำนาญมากนะคะ
เห็นไหม
วันนี้ก็เนื่องด้วยนะคะน้อง โฮโมมินะคะซากาโต
นะ
โอซากาโมโตนะคะนี่
เห็นลูกเห็นไหม เออ
อายุจะเข้าเบญจเพสนะคะก็ให้พี่ขวัญนะคะมาร่วม
ถือไว้ถือไว้ลูก นี่นี่ข้างในนี่นี่ เออพี่
ทำบุญถวายสังฆทานให้นะคะ
อ่ะ ถือไว้สังฆทานลูก
อืมให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
ไว้นี่นี่นี่รอข้างนี่ เห็น
ทางนู้น
เออเห็นไหม
<laughs> ผมก็
ถอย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 มานานาชิ้นเชียงมากู้เยอะ อืม
<laughs>
มามา น้องเออ
อืม
เห็นไหมถวายสังฆทานนะถวายพระยังถวายปัจจัยยัง อ่านี่ถวายสังฆทานนี่นี่นี่ข้างนี้นี่ ถวายสังฆทานยังข้างนี้นี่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 เออฮะบิดเซง
ทางนี้ทางนี้เออ พาไปนอนรับพรทางนู้น
อ่ะอ่ะบิดเซงลูกมาเจบิดเซง
ไอ้ตัวถอยกี่ตัวเนี่ย
ถอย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  มาเจบิดเซงอ่ะ
นอนลง
บิดเซงไหมบิดเซงมาเจไหม
อ่านอนลงรับพรพี่ขวัญนอนลง
บิดเซงวะ
ตั้งละมา
นั่งลงลงลง นั่งลง ตั้งวะมานั่นก็ทีมาอะไร
<laughs> หานั่งลง
เออ นั่งลงเออ มามาเราเสียมาบิ้วไหมมาเลยแจกลง
เอา
เอาลงเอาลง
นั่งลงแล้วเอา โอ้ยกัดลวด
จับลงดิจับลงดิ
ไอ้ตวงไอ้ตวงลวด
จับลงดิจับลงดิ
<coughs> เอาเอาหนักควานหรือเปล่าไม่อยากลง อืมอ่ารับพรด้วยกันนะคะ มายกมือด้วยว่ะมา อืม อืมครับนะวะ สาธุนะพี่ขวัญครับเร็ว ขวัญครับ ไหนเสียงหน่อยครับอ่ะ
ครับนะ
โอ้มะเรามะเราสั่งช้างไม่ได้เลย ครับ
ครับเสียงด้วยครับดังดัง ดังเองดังเองดังเอง
เออ
ดังเองลูกดังเอง
อ่าโอ้วันนี้ก็ เดี๋ยวให้จานหยองเขาคุยอีกรอบที่ท่องเมื่อเมื่อวานเนี่ย <laughs> วันนี้ก็ได้มา ทำบุญเนื่องใน
อ่ะ
น้อง
ยังไงก็ขอบคุณนะครับคุณ ทาดาชิ
อืม
ซากามุโตะนะครับแล้วก็คุณซายุรินารีซากามุโตะคุณโทโมมิซากามุโตะนะครับยังไงก็ขอให้อ่า
ใช่มาร่วมถวายวันนี้
วันนี้ก็ <coughs> วันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับก็พาพี่ขวัญของเรามาไอเพื่อ มาสะเดาะเคราะห์แล้วก็
อืม
บูชาโชคให้กับไอ้น้อง
โทโมมิ
โทโมมิซากามุโตะนะครับเพื่อให้มีความสุขแล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับหรือว่า
อืม
อ่าทำกิจการก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับยังไงก็ขอให้บารมีพญาคชสาร
อืม
หรือว่าพระครูประกรรมจงปกปักรักษาคุ้มครองคุณโทโมมิซากามุโตะนะครับ
อืมและครอบครัวนะคะ
และครอบครัวให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับอืม
อ่า ให้พ้นทุกข์พ้นโศกเนาะให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ใช่ครับให้มีแต่ความสุขความเจริญเข้ามานะครับยังไงก็ขอให้ อ่าบารมีคชสารจงคุ้มครองนะครับอื
นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะ
ม
ฝากติดตามในช่องของเราค่ะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เอ๊ะ โยก
subscribe กดกระดิ่งกดติดตามมาด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจค่ะเจอกันคลิปหน้าไลค์หน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ครับลูกรอครับเร็ว
ครับ
โอ้